กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับลุงต้อมอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้มื้อดีครับท่านผู้ชม ลุงต้อมเพิ่นสิส่งครับ สิส่งขอกับปู่เจ๊กเนาะครับเนาะอุ้ยเฮียนแห้งครับ สั่นไปทั้งตูเลยเลยครับท่านผู้ชมเนาะฮ้องบอกเลขจ๊ะๆครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็น2ตัวหรือ3ตัวครับเพิ่นกำลังเตรียมของทำพิธีอยู่ ทางศาลปู่เจ๊กพุ่นล่ะครับไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ ครับผมท่านผู้ชมเนาะก็กำลังทำพิธีครับท่านผู้ชมให้อาจารย์เพิ่นทำพิธีอยู่ข้างในครับท่านผู้ชมเนาะกำลังจุดธูปจุดเทียนครับ มีเสื้อผ้าครับ มีเสื้อผ้ามาถวายปู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
นะโมโตเตยะนะโมโตเตยะนะโมโตเตยะเอ้ยมาต้องจบจบเรียบเด้อโกนเจ้าบ่ปีครั้งน้ำยืนเด้อ มาสมรางวัล เลขท้ายสองตัวสามตัวสมรางวัลที่หนึ่งปองเด้อตา โอ้ยระบายระบือ โอ้ยมีโชคมีลาภต่อเนื่องเด้อ7-8งวดเด้อกงอาแปะอามาก็ดี หมอโดยใจเฮ้ยนี่หมอดอนเฮ้ย มาฮอดแล้ว ที่ปูเอิ้นเมื่อวานเนาะจังไดเพิ่นก็อยู่บ่ได้ดอก เพิ่นก็มา ขอโทษขออภัยเด้อกงเด้อ
อาจารย์ต้อมเพิ่นกำลังส่องเบิ่งเนาะครับ FC เนาะใจเย็นๆเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆครับ ฝนตกดีหลายเนาะ FC เนาะน้ำเต็มเลย
ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ต้อมกำลังทำพิธีเนาะค่ะ ชม
เริ่มมาแล้วครับ
โคตรมาก
เริ่มมาแล้ว
เขาหา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เริ่มมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
กำลังมาสูนคิงเนาะครับเนาะ กำลังมาสูนคิงอาจารย์แต่มาบ่ได้เต็มที่ครับ
เป็นจิตกัน เริ่มนะคะท่านผู้ชม
สั่นแน่ล่ะครับเริ่มสั่นแล้วครับ
อาจารย์ต้อม มันสั่นค่ะท่านผู้ชม
ฮะ อิหยังเนาะคือแล่นมาทางนี้บาดนี่อาจารย์
หกงวด หกงวด
เพิ่ นแล่นตำบ่ครับ
หกงวดเพิ่นใช้หกงวด
โอ้ให้หกงวด
โอ้จะให้หกงวดค่ะท่านผู้ชม
สัจจะ
ครับอยาก
ต้องมีสัจจะเด้อเพิ่นว่า
ครับสัจจะอยากได้หยังล่ะครับปู่
ของหวาน
ของหวาน
ข้าวน้ำนี่ล่ะ
ของหวานข้าวน้ำอาหารการกินน้ำแดง
น้ำแดง
ครับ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  บ่ยากบ่ยากครับ
โซเฟอร์สิได้หลายเพราะว่า
โซเฟอร์สิได้หลายบ่ครับ
โซเฟอร์สิได้หลายเพราะแสงเทียน
อืมสาธุสาธุ
หกดอกเรียงเสมอกันเลย
แสงเทียนหกดอกเฮียงเสมอกัน
เสมอกัน
ครับ
เงินก็สิได้ทองก็สิได้
ครับ สาธุสาธุเนาะ สาธุสาธุ
มีแต่ทองเต็มนี่สร้อย
มีแต่เงินทองเต็ม
ให้เปิดคุมทรัพย์
อืม
เทื่อหน้าให้เปิดคุมทรัพย์เด้อได้
ครับผมครับผม
ต่อเนื่อง
ครับครับ
ลายโซ่ ลายหม้องอ้อยมีสุลาย
ครับ
คันมีสัจจะ
ครับ
หมู่เจ้าก็สิได้สุลายสร้อย
โอ้ยสาธุสาธุครับ ให้ปู่เจ๊กอาแปะอากงบอกเลยอืมครับผม
กงเอ้ย ต่อเนื่องเด้อกงเด้อ ลูกหลานเพิ่นให้ขอต่อเนื่องเลย เพิ่นว่าให้ซื้อเส้นใหญ่ๆเด้อเพิ่นว่าบ่ต้องเอาเส้นน้อยเด้อบ่ต้องเบิ่งดอกเพิ่นว่า
ครับ ครับ
เส้นใหญ่ๆ เอ้ย บอกลูกหลานให้แหน่ย่อให้ได้ ย่อให้ถูกปองเด้อกง ข้างหน้า เงินก็สิได้ทองก็สิได้
ครับผม
รถก็สิได้ ขอตัวเลขเด้อกงเด้อขอตัวเลขเด้อมื้อนี้
ครับ เออบอกตรงๆเลยครับขอตัวเลขครับบาดนี้
กงเอ้ย
ว่างั้นปู่เพิ่นอยากได้อาหารหวานข้าวน้ำแดงเนาะบ่ยากครับ บาดนี้สิเป็นเลขเด้บาดนี้
ลูกหลานสิรับปากอยู่ว่า
ครับ
สัจจะอยู่ดอกได้ ให้ไปนำรถแล้วเพิ่นว่า
โอ้ให้นำ
ให้ไปนำรถแล้ว อันโตมาคืนเด้อากงโต12นั่นเด้ว่าจังได
โอ้อยู่นำทะเบียนรถเนาะ
อยู่นำทะเบียนก็ตก2โตเข้าไปก็6โตพอดีเลย
ครับ
เอา12น่ะไปใส่ท้าย
12ใส่ท้าย
ใส่ท้ายใส่หน้าก็ได้ท้ายก็ได้
ครับ
ตัดมันเป็นเหล็กล่างมันว่า
อืมเป็นเลขล่างบ่ครับ
ตัว2ตัวเป็นเหล็กล่างทะเบียนรถน่ะมันเรียงมาแล้วเอาตัว2ตัวนี่ไปปัดใส่
ครับเอา12ไปปัดใส่ ครับ
12ต้องเอา 6
1 2 12 ปัดใส่กงเอ้ย
เอาแน่นอนเด้อครับปู่เอาแน่ ให้ปู่บอกเป็น3ตัวมาเลยครับ
อีหยังก็สิให้
ทะเบียนรถ8346 8346กับเลข12เนาะ ให้ปู่บอกเลยครับให้ปู่บอกตรงๆเลยครับ ปลดพรมลูกหลาน FC ลูกช้างลูกม้าเนาะ ครับ
โซเฟอร์ใหม่มีแต่สับแล่นเข้าเฮือนเด้อ
ครับผม
พุ่งมาทันเช้า โศกเข้า พุ่ง ต้องเจิมเฮือนพร้อมเลยรับทรัพย์
ครับ
มันยืนเด้อโซเฟอร์ เพิ่นได้เฮียนหยังบ่เพิ่นว่าถาม
บ่ได้เรียนหยังครับ
โซเฟอร์ใหม่แหมเพิ่นได้เฮียนหยังบ่เพิ่นถาม
โอ้
อ๋อ
ผู้ที่มานำกันนี่ได้เรียนอิหยังบ่
ครับ
เรียนหยังเรียนมนต์อิหยังนี่บ่
ครับได้เรียนมนต์โอ้บ่ได้เรียนมนต์อิ
ครับเรียนมนต์บ่
ได้เรียนค่ะ
หยังครับ
เป่าหยังบ่บ่ได้เฮียนดอกกง
บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนบ่ได้เรียน
เพิ่นบ่ได้เฮียนอีหยัง
<laughs> โอ้ผู้เพิ่นพาขับรถมาครับ
ค่ะ
บ่มี
FC เนาะ
มีแต่กราบบูชาพระ
บูชาพระปกติพระรัตนตรัยนั่น
ค่ะ ค่
ครับ
ล่ะเพิ่นบ่ได้เฮียนอีหยัง
ะ
ครับ
เพิ่นเรียนหยังเขาสิรู้นะ
อืมครับผมแม่นๆบ่ได้เรียนหยังครับ
บ่ได้เรียนดอกของ มันถาม
ครับผม
บอกเขาเด้อ คันมากะให้แม่บ้านหักดอกไม้เสียบหน้ารถเด้อเพิ่นว่า
โอ้ครับผม
คู่หนึ่งเอาโชคเอาลาภ
อืมครับ
แต่ว่ามีโชคต่อเนื่องอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ให้ไปแล้วให้ตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้เป็นเลขตัว
โอ
ให้
เก่าบ่ครับนี่
้
เลขตัวเก่าให้แต่ทั้งคืน
ให้ทะเบียนรถแม่นบ่คะ
เออออกแล้วครับออกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทะเบียนรถตัว
สาธุสาธุ
ทะเบียนรถ
เก่า
สาธุ
8346ค่ะท่านผู้ชม
ครับผมเนาะ
อันสองนี่เข้าหัดสลับ 12 สลับมาไว้หน้าไว้หลัง
แล้วก็ 12 ค่ะ
ครับ
ก็
834แล้วก็ 612เนาะ
ให้ตั้งแต่คืนแล้ว
อืม
สลับ
ให้โซเฟอร์ตั้งแต่คืนแล้ว
โอ้ครับๆๆอุ๊ยสาธุสาธุครับผม
สา
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
สาธุสาธุค่ะ
เนาะครับเนาะ
คุณได้หลายเด้อค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะลุงต้อมขอบ
เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิจดตัวเลขของอาจารย์ต้อมไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
เขาให้ตั้งแต่เมื่อคืน
แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมมาทงนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของลุงต้อมเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเป็นตัวเก่าครับ12 12ครับท่านผู้ชมเนาะ1212ครับทะเบียนรถนี่ก็เป็นทะเบียนรถคันขาวคันเก่าที่บ่าวแอมเราทงขับมากับน้องสาวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นรถน้องสาวครับท่านผู้ชมทะเบียนหมายเลข8346 8346ครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมงวดวันที่31กรกฎาคมพศ2566ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับอาจารย์ต้อมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใช้ครับ FC บ่าวแอมมาทงมีของดีมาฝากเนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว
ลูก
ลูบหัวสาม
ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ